คือหลายคนอะมักจะโฟกัสในการหาลูกค้าใหม่ ซึ่งจริงๆแล้วการโฟกัสลูกค้าใหม่ไม่ใช่ไม่ดีนะ ดี แต่ว่าการที่คุณเพิกเฉยกับลูกค้าเดิมอะมันจะทำให้เราอะสูญเสียมูลค่าทางการตลาดไปนึกภาพแบบนี้คือเวลาเราทำการตลาดกับคนใหม่ๆอะที่ไม่เคยรู้จักสินค้าหรือบริการของเราอะเราก็ต้องใช้งบการตลาดที่ทำให้เขารู้จักถูกนะไม่ว่าจะเป็นการยิง ad เอยหรือการใช้ influ แต่ถ้าเกิดว่าหันมามองลูกค้าเดิมที่มีอยู่อะแน่นอนเขารู้จักสินค้าบริการเราอยู่แล้วนะคะ เคยผ่านมาหมดแล้วการใช้สินค้าหรือบริการเราก็เคยผ่านมาหมดแล้ว เราต่างใช้วิธีนี้ในการสานสัมพันธ์กับเขาไปเรื่อยๆช่วยเหลือเขาไปตลอดอะทำให้เกิดสายสัมพันธ์ที่ดีอะแนนมองว่าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเนาะซึ่งปัจจุบันนี้แนนจะใช้วิธีในการเก็บฐานข้อมูลลูกค้ามาเนาะตอนนี้แอปพลิเคชันที่แนนใช้อะค่ะจะเป็นในส่วนของ Line OA ไม่อยากให้ทุกคนมองข้ามเลยเนาะเพราะมันเป็นช่องทางในการสานสัมพันธ์ลูกค้าเดิมได้ดีมากๆก็แนนมีลูกค้าประมาณ100กว่าคนแล้วในระบบนะคะ สิ่งที่แนนทำอะคือแนนก็จะจัด customize ของลูกค้าว่าลูกค้าคนนี้เป็นกลุ่มคนแบบไหน ลูกค้าแบบนี้เคยใช้บริการเราเรื่องอะไรนะคะพอแนนจัดเรื่อยๆตรงนี้ปุ๊บอะค่ะ แล้วเวลาแนนจะ broadcast นะคะ หรือว่าแนนจะเอา content ไปให้เขาอะเรื่องที่มันเป็นเรื่องของเขาจริงๆอะโอกาสในการบล็อกอะมันจะน้อยมาก แล้วมันจะเป็นการที่แบบ special จริงๆอะเหมือนข้อมูลตรงนี้เราให้เขาจริงๆนะคะเขาจะรู้สึกดีกับเราได้เนาะแนนก็เคยลักษณะคือการ broadcast ไปหากลุ่มคนปุ๊บอะมันก็จะมีกลุ่มลูกค้าที่ไม่ได้ใช้บริการแบบนานมากแล้วนะเขาก็กลับมาใช้บริการเราเหมือนเดิม อันนี้ก็อยากจะให้ลองไปใช้กันดูนะคะ